นี่ก็อีกโต๊ะหนึ่งนะครับ น้ำเจ็ดสีผลไม้มงคลนะครับ แล้วก็บายศรีพญานาคนะครับ อันนี้จะเป็นผสมผสานนะครับ ผ้าไหมแล้วก็เป็นใบตองนะครับ ใบตองสด สุดยอด นี่ก็อีกเจ้านะครับ ผลไม้มงคลแล้วก็น้ำเจ็ดสี แล้วก็บายศรีพญานาคครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ อีกทีมงานหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็สวยงามครับ เหมือนเดิมครับ น้ำเจ็ดสีผลไม้มงคลนะครับ น้ำเจ็ดสีผลไม้มงคล แล้วก็บายศรีเปิดโลกบายศรีพรหมนะครับ โอ้บายศรีพญานาคนี่สุดยอด ขออนุญาตครับ นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ
ถ่ายเลยจ้า
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ฝากล้องก็ได้ นี่ก็ล่อง นั่นน่ะร่องมันจะพับ
อันนี้ไม่เป็นเป็นผ้าใช่ไหมครับ
เป็นผ้า
อ๋อครับ
ล่องไปเล่ง
เป็นผ้านะครับตัวนี้ สวยงามมากเลยครับ ไม่ใช่ใบตองสดเนาะพญานาค ตัวนี้จะเป็นผ้าครับ สวยงามมากเลยครับ
ครับหนาๆหน่อย นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกนิดนึงครับ เจอภาพครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นภาพวาดใช่ไหมครับ
ภาพวาดครับ
สวยงามมาก เป็นภาพวาดนะครับ ภาพวาดหน้าพระธาตุพนมนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับ
เป็นพญานาคทั้งเจ็ด มาดูแล ไม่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 ดูวันที่จะดูแลขึ้น ขึ้น
เจ้านี้ก็สวยงามนะครับ น้ำเจ็ดสีผลไม้มงคลนะครับ น้ำเจ็ดสีผลไม้มงคล แล้วก็บายศรีพญานาคใบตองสดนะครับ นี่คือใบตองสด โอ้เล่นลายสุดยอดเลย ผลไม้มงคลนะครับ แล้วก็น้ำเจ็ดสีนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมะม่วงกล้วย Studio นะครับ เพื่อไม่ให้พลาด เกี่ยวกับสายยานพญานาคนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกเจ้าครับ ครับ อันนี้ก็บายศรีนะครับ โต๊ะนี้ตั้งยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโต๊ะนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีก อีกโต๊ะหนึ่งนะครับ เครื่องบวงสรวง แล้วก็บายศรีเปิดโลกบายศรีพรหมมาครับ พญานาคนะครับ มาดูบายศรีพญานาค นี่คือบายศรีพญานาคครับ ใบตองสดนะครับ ใบตองสด ใครที่ชอบเกี่ยวกับบายศรีนะครับ ดูเป็นแบบอย่างได้นะครับ ว่าชอบแบบไหน ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องมะม่วงกล้วย Studio นะครับผม ชุดนี้ครับ นี่ก็บายศรีพญานาคนะครับ แล้วก็เครื่องบวงสรวงต่างๆ มาดูเครื่องบวงสรวงนี้ครับ สุดยอด น้ำเจ็ดสีนะครับ ผลไม้มงคล ของหวานนะครับ ผลไม้มงคล ถั่วเหลืองงาดำผลไม้มงคลนะครับ สุดยอด สวัสดีพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวนะครับ ที่ติดตามผมอยู่นะครับ ทาง TikTok ไลน์ Facebook ไอ จี และก็ Instagram นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องชาวไทยนะครับ มาดูบายศรีนะครับ บายศรี บายศรีเปิดโลก บายศรีพรหม บายศรีเทพ แล้วก็บายศรีพญานาคครับ นี่ครับ บายศรีพญานาคครับ อลังการและก็สวยงามมากเลยนะครับ
อ่อนอ่อนหอมจูบอ่อนอ่อน ลำขวัญลำขวัญธรรมดา มาขอพรปู่ย่าพ่อเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้ารักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องตั้งยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันทาน้ำ ศิระกามอ้าปาก สัตนาคไท้พ่อนาคา เด้อท่านเอ๋ย